MAYA TV อวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มาละ
ครับผม
เริ่มเลย
ทำไมอ่ะหนาวเหรอ
หนาว
เอามันนุ่ม
ตอนเนี้ยร้อน
เหมือนเป็นผ้าห่มเลยฮะตอนนี้
<laughs> ถึงว่ามันนุ่มอ่ะ
เอออ่ะเข้าเรื่องนะ
ครับ
วันนี้ค่ะก็คือมีเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้เลยใช่ไหม
อุ้ยอ๋อ
หวานแหววเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วบังเอิญบังเอิญมีเค้กสองก้อน เพราะว่าท่านผู้บริหารก็เกิดพรุ่งนี้ครับ แล้วก็ผมก็เกิดเอ่ออาทิตย์หน้าวันที่
เออ
ยี่สิบห้า เขาก็เลยแฮปพร้อมกันไปเลย เป็นอะไรใหม่ๆอีกแล้วครับวันนี้
<laughs> จริง
ก็เป็น moment น่ารักน่ารักเนาะ
แต่น่ารักมากเลยครับ เมื่อกี้คุยกันงุ้งงิ้งกับผู้บริหารบนเวทีเขาก็แบบ Happy Birthday แล้วเขาก็ถามอายุผมด้วยว่าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ผมก็บอกปีนี้ผม ยี่สิบสี่ ครับ
เออ
ท่านผู้บริหารก็บอก อ๋อเขา ยี่สิบ
เออ
<laughs>
น่ารักมากเลย
ว่าอ่ะก็เป็นแบบ moment ที่แบบแฟนคลับก็ได้เห็นแบบเราอวยพรกันอะไรแบบนี้
จะ <laughs> จะพูดแต่บนเวทีว่าอวยพรเหมือนญาติผู้ใหญ่มาก
เอามาถึงผมอวยพรแล้วฮะ
ใช
เออ่ อินเทรนด์เหรอ
อะไร
หรือมันเป็นเทรนด์เหรอ
ผมว่ามันอาจจะถึงวัยที่เราต้องอวยพรแบบนี้
แบบญาติผู้ใหญ่เหรอ
แบบไม่ได้ญาติผู้ใหญ่อวยพรแบบภาษาผู้ใหญ่พูดเราไม่ได้เป็นญาติผู้ใหญ่
อ๋อ
ใช่ครับก็น่าจะได้อวยพรหนูอีกหลายงานอันนี้เค้กก้อนที่สองของวัน
อืม
อาจจะมีก้อนต่อไปเรื่อย
ก็เดี๋ยวรอลุ้นถึงวันเกิดจริงๆจะอวยพรอีกทีนึงใช่ไหมคะ
ๆวันเกิดจริงๆ
มีอะไรเซอร์ไพรส์เตรียมแล้วหรือยังคะ
ไม่อยู่ไทยฮะ
มันคือจริงๆผมไม่อยู่ไทยครับ
ไม่ได้อยู่ไทย
ทั้งคู่ไหม
ทั้งคู่
หรือแบบ
ผมก็ไม่อยู่
ไหม
เออ
หนูไปไหนก็ไปที่นั่นแหละ
เอ
เราไม่ไม่ถือว่ามีงานมีงาน
<laughs> อ๋อ
งานด้วยกัน
มีงานที่ประเทศเดียวกัน
เออ
คือบอก แล้วหนูว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่อยู่ แต่ว่าเฮียจะบอกได้แล้วใช่ไหมว่าเฮียก็ไปด้วย
เฮียบอกไปแล้วทำไงดีอะ
ไม่รู้ก็บอกไปเถอะ
ไม่มีอะไรปิดครับผมก็มีงานที่นู่น
<laughs> เขารู้แล้วแหละ ใช่อยู่ต่างประเทศด้วยกันครับไปทำงาน
ใช่
แต่ก็ถือได้ว่าได้ฉลองด้วยกันไปเลยไหม
ก็
ก็เดี๋ยวหาร้านฉลองแหละ
ใช่มันต้องฉลองอยู่แล้วแหละครับ
แต่ปีนี้ไม่น่าจะมีของขวัญให้
ไม่ต้องให้ก็ได้
ใช่ใช่หนูบอกว่าเก็บตังค์ซื้อบ้านเถอะ
อืม ให้มาเยอะแล้วเก็บไว้บ้าง
ให้มาเยอะแล้วเก็บไว้บ้าง
อยู่ด้วยกันก็เป็นของขวัญให้กันได้แล้วหรือเปล่าคะ
ก็ดีนะไม่เสียตังค์ดีเฮียเป็นของขวัญเหรอเคยผูกโบไปแล้วไง
อ่า
เอ อครั้งนี้ไม่ผูกโบครั้งนี้ผูก
ถูกอะไรคะ
คิดไม่ทันครับ
<laughs> ผูกอะไรอ่ะ ติดโบใหญ่ๆมาก็ได้น่ารักน่ารักดี
ติดใส่หัวเลยไม่ต้องซ่อนละ
นี่ไงใส่โบอันเนี้ยใหญ่ๆแบบเนี้ย
เฮ้ยจะเขินเอานะหนูเฮียใส่โบอะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวรอดูเนาะ
ฮะ
แล้วนุนิวล่ะ
ครับ
นะคะ
แล้วนุนิวล่ะคะในวัยยี่สิบสี่ของเราเราอยากจะซื้ออะไรให้ตัวเองหรือ
อยากได้อะไรไหม
เอายี่สิบห้าไม่ใช่เหรอหนู
เปล่า
ยี่สิบสี่
เบญจเพส
ปีนี้หนูยี่สิบสี่
อยาก
เอาอยากไ
ตอนแรก
ตอน
ง
กำลังจะถามเลยว่าเป็นจเพศหรือเปล่า
นี้หนู มันเป็นจเพศเมื่อไหร่อ่ะมันยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเลขห้า
อ๋อปีหน้าครับยี่สิบห้าตอนนี้ยี่สิบสามอยู่อาทิตย์หน้ายี่สิบสี่แล้ว <laughs> ก็อยากได้อะไรให้ตัวเองไหมหรอซื้อไปแล้วครับซื้อบ้านไปแล้ว ซื้อไปก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่า ตอนเนี้ยถ้าถึงวันเกิดอ่ะก็ยังไม่ได้อยากได้อะไร ก็เก็บเงินไปเรื่อยๆแหละครับเก็บไว้ใช้ในอนาคต เดี๋ยวมีให้ใช้อีกเยอะเลยแหละครับ
ค่ะอ่ะถามถึงซีรีส์หน่อยค่ะก่อนหน้านี้ เขาเอ่ออะไรเขาบอกว่าเป็น love scene ที่ดุ ที่สุด
ไม่ดุเลย มันมีความ art
อ่า
ครับผมมันเหมือนงานศิลปะเพราะว่า มันเกิดที่ห้องศิลปะของชารันครับผมมันเป็นการแสดงความรักใน moment ที่อ่ะชารันเริ่มแบบว่า กล้ามากขึ้น ที่แบบว่าเปิดเผยความรู้สึกมากขึ้นมันก็จะมีความสวยทางภาพของศิลปะอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่อันนี้คือแค่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มจริงๆเดี๋ยวก็มีอีก
แสดงว่าก็มี ดูเดือดเผ็ดมันกว่านี้
ใช่ครับผมยิงธนู
อ่า
ยิงธนูกันยิงธนูกัน
อ๋อหมายถึงเนื้อเรื่องมันจะดุเดือดกว่านี้
ใช่ แล้วก็เจอแบบว่า วันนี้ก็เป็นวัน on อี พี สิบสอง
อืม
ก็อาจวันนี้อาจจะรู้ว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริงหรือเปล่าหรือ อี พี หน้าไม่รู้เหมือนกันต้องรอติดตาม
อืม
เขินมากมุดเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
react ด้วยกันฮะ มุดโซฟา
ผมไม่เขินผมไม่เขินเลย
หนูก็มุดตามมา โอ้โหไม่เขินอะไรหนู
หนูไม่ได้
ตัวเขินเลย
หนูไม่ได้เขิน
จักรจี
<laughs> ก็นั่งดูด้วยกันแล้วก็แบบ
แต่เข้าใจเข้าใจ
คือหนูบิดเหรอ
บิดครับคือผ้าแห้งแล้ว
บิด
เออ
<laughs> คือ นั่งดูด้วยกันก็ อืม ก็ดีกว่าดูพร้อมทุกคน
เออ
เพราะว่าตอน
จริง
อี พี เจ็ดเราดูพร้อมทุกคนอันนั้นก็คือสุดๆเลยเหมือนสมองจะหลุดออกมาจากหัวแล้วแต่ว่าพอดูด้วยกันสองคนก็เขินแต่เขินน้อยกว่าตอนนั้นแต่ว่ามาเป็น
อืม ใช่
อี พี สิบที่ ก็ร้อนแรงอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็ออกมาสวยมากเลยครับ
อย่างเฮียบอกว่า love scene กับกับเราอะไรเงี้ยแบบว่ามันแบบสบายใจเหมือนแบบมันรู้ใจกันแล้วอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ก็รู้สึกยังไงเหรอก็เป็นแบบนั้นแหละครับ <laughs> ผมก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันก็สบายใจกับเฮียนี่แหละ
อืม
ปกติผมรุกไงเรื่องนี้เขารุก
ใช่ไหม อ๋อเรื่องนี้เริ่มเรื่องนี้
ใช่ หนูอาจจะชินเฮียไม่ชินเท่าไหร่เพราะปกติเราลุก
ใช้คำว่าลุก <laughs> ไปไป
รุกแสดงความรัก
เริ่มแล้วกันเป็นฝ่าย
อ่ะเริ่มเริ่ม
บุกเป็นฝ่ายเริ่มเพราะว่าเรื่องนี้เราแซบแล้ว
อ๋อใช่ ใช่เป็นเพลง
ยังวาดอยู่
ที่ผมชอบมากฮะอยากเอาเข้าซิงเกิลตัวเองแต่ไม่ได้ก็พี่แอมได้แต่งเพลงนี้มาให้เป็น โอ เอส ที ที่แบบว่า ใช้ในซีนนี้โดยเฉพาะเป็นซีนแบบ lover ความรักอะไรอย่างนี้เอาไหนคืนนี้มีแค่เราสองคนท่ามกลางดวงดาวแล้วก็ล่องลอยไปกัน
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ล่องลอยแบบเบาๆไง ร้องจนจะเป็นลมพี่ว่าแอมบอกเอาลมออกมาเยอะๆ แล้วคิดถึงซีนนั้นเยอะๆแล้วเราก็ลอง
คิดถึงสิ่งนั้นเยอะ
ใช่
ๆใช
ใช่ใช่ใช่ดีใจ่มากฮะ หนูก็บอกว่าชอบหนูก็บอกว่าชอบ
เพราะครับ ใช่เพราะแล้วก็เป็นเอ่อเป็นการร้องแบบเสียงลมๆเสียงแบบ ลอยๆรู้สึกว่าเฮียเหมาะกับช่องเสียงนี้เหมือนกันครับ
มันเหนื่อยนะหนู
เพราะเลยมันเหนื่อยมันร้อง
ร้องเสียงลมๆมันหนูอะ
มันร้องยาก อืม
คิดก็เหนื่อยละ ผมว่าตัวเนื้อเพลงสส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวเนื้อเพลงด้วยแล้วมีความแบบ มันมีความแบบเหมาะกับเนื้อเสียงและเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันดูเข้ากัน จริงๆเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีเพลงคู่
มีเพลงคู่ด้วยครับ
มีเพลงคู่ก็คิดว่าน่าจะมา
ใช่แต่แต่จะออกมา
อี พี สุดท้ายแน่
อี พี ไหนก็
เออ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเหลืออีกสาม อี พี นี่แหละสัก อี พี หนึ่งในนั้นเพลงคู่ก็พร้อมเหมือนกันครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่
ไม่ตอนแรกพี่ออฟแจกไงแล้วแบบว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ เขาดูมีความสุขดีแล้วเราก็เลยแบบว่าเอออยากร่วมจอยด้วยแล้วก็พอเสร็จแล้วรู้สึก มันมือมันมืออะหนูเอาอีกสักหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกตอนแรกด้วยกันฮะแล้วนี่แบบหนูรู้สึกว่าอยากให้เขาอีกหนูก็จัดไป
ก็คือจับฉลากแล้วแบบว่ามันมีความสุขที่ได้แบบ
เออ
เหมือนเราได้ได้ให้อะไรพี่ๆที่เขาเหนื่อยเพื่อเรามาเยอะบ้างเหมือนกันใช่แล้วเราก็เฮียก็เลี้ยงเลี้ยงเอ่อน้ำผมก็เลี้ยงไอติมครับ
จริง ใช่
ก็จุกอยู่ครับ
เต็มไฮโซ เอ้ยแต่อร่อยมากเลยนะ
<laughs> ราคาก็จึ้งอยู่แต่ว่าอร่อยมากแล้วก็มันเป็นแบบ เรียกว่า ของมันเป็นไอติมเขาใหญ่ครับ
ใช่
ใช่เหมือนจะมีแค่ที่เป็นไอติม homemade ซึ่ง น่าจะมีแค่ที่นั่นครับแล้วก็ชอบคอนเซปต์มากแบบคือมีรสเยอะมากตั้งหลายสิบรสแล้วก็
มันเป็นมันเหมือนแบบเป็นสัตว์ ในในเขาใหญ่
อืมเขาเอาชื่อ
ซึ่งมีชื่อแบบ จิ้งเหลนกิเลนเอ้ยจิ้งเหลนหางไฟไหมไม่รู้จะกินยังไงอ่ะ มีแบบว่ารสหลายรสมากนกแก้วเงี้ยมีตัวเงินตัวทองเงี้ย
เออ อืมใช่แต่ว่ารสชาติอ่ะชอบมากเพราะว่ามันเป็นรสอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยกินครับ
แต่อร่อยอร่อยมากเลยฮะ <laughs>
ก็คือหนูติดใจก็เลยแบบว่าซื้อมาแจ
หนูจำชื่อได้ไหม
ฮะฮะชื่อเหรอ
มันเหมือนมีสี่ห้าอย่างผสมกันแล้วมันมีหลากหลายสี หนูจำชื่อได้ไหมที่นั่น
จำไม่ได้แต่จำได้
เผื่อทุกคนอยาก follow ตาม
จำได้รถหนึ่ง ตลกมากชื่อรถ I'm here ครับ ใช่ I'm here มันมาจากตัวนั้นนั่นแหละครับ
เออ แอมเฮีย
I'm here
<laughs> น้องตัวเงินตัวทอง <laughs> เขาก็เอามาตั้งชื่อน่ารักมากเลยครับ
อ่ะทำกีฬาสีนิดนึงประกาศไปแล้วเราอยู่คนละสีกันยังไงบ้างคะ
ครับ ก่อนอื่นเลยผมรู้สึกว่า
หืม
เขาชูให้เฮียเป็นหัวหน้ากับแม็กไง
อ๋อ
แล้วผมคิดว่าผมจะไปสู้อะไรเขาได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว ทุกคนโดยภาพรวมอ่ะเขาได้มองเราแหละว่าเรามีศักยภาพพอในการที่เราจะนำทีมเพื่อชัยชนะ
หรอ
ใช่ไม่งั้นไม่งั้นเขาไม่เลือกเป็นเฮดหรอกหนู
<laughs>
เออเราก็จะรับหน้าที่ตรงนี้ทำให้ดีที่สุดสุดความสามารถรับรองว่าไม่แพ้แน่นอนซันนี่บูไม่แพ้ใช่ไหม
ไม่แต่หลายๆคู่อ่ะหลายๆคู่เนี่ยเขาแยกกันอยู่นี่คือมีคนเตรียมล้มมวยแล้วนะ
ใช่
เขาจะไม่สู้นะแล้วเฮียจะมีล้มมวยหรือเปล่า
ผมแกล้งทำเป็นล้มให้แบบว่าคู่ต่อสู้ตายใจ ที่เห็นผมแบบ อ่อนน้อม แบบว่ายอมไหมที่จริงไม่ยอมฮะเราแบบหลอกให้ศัตรูตายใจ
แกล้งล้มเหรอ
แกล้งล้มให้ได้ใจ
ก็ ก็ล้มไปเลยเราก็ต้องวิ่งต่อ เราก็ไม่รับด้วย
แต่ชอบครับกิจกรรมนี้ชอบมากรู้สึกว่าอยากให้หนูได้ออกกำลังกาย
ก็ดีครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
แสดงว่าเล่นกีฬาทั้งคู่
เล่นครับ
หรือว่ามีตำแหน่งอื่น
ทุกคนต้องเล่นมีกีฬาครับ
มีตำแหน่งอื่นด้วยไหมคะนอกจากลงกีฬาแล้ว
แล้วก็มีโชว์สุดพิเศษ
มีโชว์ครับแต่ว่าจะเป็นโชว์แบบไหน
ที่ไม่เคยเกิดที่ไหนมาก่อนและซึ่งไม่รู้มันจะเป็นยังไงจะออกมาแบบไหนก็ไม่รู้แต่
ก็
มีแล้วฮะว่ามีโชว์อะไรบ้าง list มาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ท้ายแล้วกันเห็นว่ามีเดี๋ยวเรามีดู อี พี สุดท้ายเนาะเออฝากหน่อยได้ไหมคะ
อืม
อะไรต่อ
ครับก็เอ่อดู Final อี พี ครับก็เริ่มกดบัตรวันนี้แล้วใช่เริ่มไปแล้วเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานะครับสำหรับใครที่
ใช่
กดได้แล้วก็ยินดีกับทุกคนด้วยเย้ เราจะได้ไปดู Final เย้ ได้ยินเหรอข้างหลังอ่ะ
เย่ไม่ได้
ไม่ได้ยินแต่ว่าเย่ไว้ก่อน
เล่นด้วย
ตาม step <laughs> แต่ว่าถ้าใครที่ยังกดไม่ได้ก็เอ่อก็ลองเข้าไปดูเผื่อว่าจะมีแบบหลุดๆมาบ้างก็รีบไปกดเลยนะครับเราจะได้มาดูด้วยกันใช่
ใช่ครับ
Final อี พี ก็ อี พี สิบ สุดท้ายเลยเนาะเราจะได้มาอยู่ด้วยกันใน moment ที่แบบซีรีส์จบแล้วเดินทางมาทั้งหมด สิบสี่ อี พี ก็ไกลแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนแบบรอมานานด้วย สาม ปีเลยครับ เราจะได้มา moment สุด moment สุดท้ายของซีรีส์ร่วมกันและมันจะมี ซีนอะไรบ้างในนั้น ก็ต้องรอดูครับ
ใช่ครับรับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วในในวันนั้นก็จะมีโชว์พิเศษของแต่ละคนด้วยนะครับก็ติดตามว่าจะมีเพลงอะไรบ้างแน่นอนว่ามีเพลงซีรีส์แน่นอนครับผม ก็ฝากด้วยนะครับปั่นเทรนได้ตลอดตอนนี้เหลือสาม อี พี แล้วซึ่งคืนนี้เป็น อี พี สิบสองนะครับผมเราว่าสนุกแน่นอนก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วเดี๋ยวใครที่ว่างประมาณสามทุ่มเนาะเดี๋ยวจะมี
อืม
space มาพูดคุยได้ทาง X กับพวกเราฮะก่อนที่ซีรีส์จะเริ่ม
อืม ใช่ครับคืนนี้เลย ใช่ เราอาจจะอยู่ประมาณไม่นานมากครับอาจจะสักยี่สิบนาทีเพราะ
ก่อนก่อนที่จะออน
ใช่ เพราะว่าต้องรีบให้ทุกคนไปดูซีรีส์เพราะเราจะไม่ช่วงชิงเวลาดูซีรีส์นะครับแล้วก็จะส่งทุกคนไปปั่นเทรนด้วยใช่เราจะมาแต่ว่าคืนนี้เราก็มาคุยกันใน Space ได้ครับ
ได้เลยฮะถามตอบชิวๆ
อืม
เราปิดท้ายขอสามคำสำหรับคืนนี้หน่อยได้ไหม
สำหรับคืนนี้ล่ะครับอ๋อ อี พี สิบสองหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจบที่ไหนสำหรับคืนนี้จากที่ฟังมาจากทีมผู้กำกับเบื้องหลังเขาบอกว่า อี พี นี้สนุกมาก
เออ
ในการแบบว่า
อืม
สู้หักมุมมีอะไรเกิดหักมุมหรือเปล่าหรือว่าการห้ำหั่นกันแบบไหน
อืม
อี พี นี้สนุกมาก
สาม
สามคำนี่คือสาม
สามคำสนุกมาก
เออเอาละเอาละมาละอ่ะสามคำ
สนุกมาก
เออมาละ
สวยมากมาก
ไอ้สวย
ใส่ชุดไงยิงธนูสวย
สวยมาอยู่แล้วสนุกมากมากเลยแหละ
เออ
ๆมากเลยแหละ
สนุกมากเลยแหละโอเค
สนุกมากๆเลยแหละ
ครับผม
โอเคค่
เออ
อย่าลืม
ะ
ไม่ได้อะไรเลย
ไปวันที่สิบสี่ด้วยนะครับผม
<laughs>